สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักรายการศึกเพชรยินดีวันพฤหัสที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินครับแปดคู่ในรายการครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับถึงประมาณ สองทุ่มแล้วก็ช่วงที่สองก็ถ่ายทอดทางแอป Prime ที วี นะครับแฟนมวยก็ไปติดตามรับชมกันได้ทางสองช่องทางเลยนะครับ ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์นะครับออกตู้สี่คู่ในรายการนะครับช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ ก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการเล่นหน้าตู้หน้าเวทีประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก่อนที่เราจะไปลงลึกรายละเอียดน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยแล้วก็เรทราคาล่าสุดนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครพบกับชัยพลดาบรันสารคามครับ หนึ่งร้อยสี่ต่อหนึ่งร้อยห้านะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์คู่สองเป็นชลันดาบรันสารคามครับพบกับเจ้าเพชรช่องจอมบอลมหาชัยครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหก คู่สามรองคู่เอกครับต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับเจ้ามังกรเพชรไซมูลสนุกเกอร์พบกับเจ้าสั่งฟ้านอนวัดยิมครับหนึ่งร้อยเก้าต่อหนึ่งร้อยสิบปอนด์ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับ คู่ที่สี่คู่เอกครับเป็นภาคที่สามนะครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งครับระหว่างเจ้านิโรธ แกงกะลูมวยไทยนะครับหรือว่าสอบุญมิลิตเดิมนั่นนะครับพบกับเจ้าเพชรสองแสงเพชรยินดีคาเดมี่ครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้า ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้นำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดครับด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรครับฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ ไปกันที่คู่แรกประจำรายการครับคู่แรกเนี่ยเป็นเปิ้ลอ่าบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครพบกับเจ้าชัยพลดาบรันสารคามครับเวทพิกัดหนึ่งร้อย สี่ต่อหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ ฝ่ายแดงในบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครครับหรือว่าเพชรนครรถสวยจ่าเจตเดิมครับมวยจากนครศรีซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับนครศรีแล้วก็มาเก็บตัวทำน้ำหนักที่สภูมิพัฒน์ สิบห้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือประเภทจัดจ้านเลยหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดี สมัยก่อนเนี่ยเป็นมวยที่ประเภทฝีมือจัดนะแต่ปลายปลายเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ไฟล่าสุดก็ต่อยดีนะ ไฟล่าสุดเนี่ยต่อยดีแจ้งเกิดได้ครับสี่ไฟเนี่ยแพ้สามชนะหนึ่งนะครับ มีแพ้พายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะแล้วก็มาแพ้เสือดำอเพชรขุนศึกที่รังสิตครับล่าสุดมาชนะสุทธิลักษณ์นุ้ยนครอ่านุ้ยศรีมุมเมืองครับที่เวทีมวยรังสิต ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา คู่ชกครับชลันอขออภัยครับชัยพลดาบรันสารคามครับ วันนี้ก็ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับต่อยเวทพิกัดหนึ่งร้อยห้า เจ้าชัยพลตัวนี้ก็เดิมๆก็คือเจ้าจอมโหดดาบรันสารคามเดิมนั่นแหละครับหรือว่าเจ้าลูกกอกเพชร สมานแซนวิชมวยจากโคราชครับซ้อมอยู่ดาบรันสารคามครับรุ่นพี่ ยี่สิบสามปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยเข่ามวยบู๊ฝีมือความเป็นมวยเนี่ยก็น้อยครับไม่ คือฝีมือความเป็นมวยเนี่ยเป็นรองแน่นอน แต่ว่าได้เปรียบเรื่องลูกบู๊ลูกสู้แล้วก็น้ำหนักครับวันนี้ ได้เปรียบน้ำหนัก ก็ไปดูฝามฟอร์มล่าสุดชนะนอกยกสี่น้องเล็กสิทธิ์อรันที่ชัยภูมิ ชนะคะแนนเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่รังสิตครับแล้วก็มาแพ้นักยกสามวันมีโชคทีเคดีมวยไทยที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่นี้ถ้าพูดถึงเวทน้ำหนักเนี่ย เวทร้อยสี่กับร้อยห้าเนี่ย เวทนี้ชัยพลเนี่ยเวทตึงๆอยู่พอสมควรนะ แต่ก็อย่างว่าครับ สองสาม ไฟต์เนี่ยเขาปล่อยน้ำหนักขึ้นไปต่อย คือก่อนหน้าในต่อยที่ภูธรถ้าเป็นส่วนใหญ่สองไฟต์เนี่ยมาปล่อยน้ำหนักต่อยร้อยแปด ร้อยเก้าเลยอะแล้วก็ได้น้ำหนักคู่ชกอีกลูกปะทะลูกเสียสีก็เป็นรองเขาคู่นี้น้ำหนักบ่อยๆในบัลลังก์เพชรประมาณห้าสิบนะครับส่วนชัยพลในประมาณห้าสิบสองได้น้ำหนักอีกหนึ่งปอนด์ฝ่ายแดงบัลลังก์เพชรครับเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับลด ศูนย์จุดห้า แต่ว่าลดไปลดมาเนี่ยน้ำหนักหายไป ศูนย์จุดเก้า เลยถ้าตีเลขกลมๆก็วันนี้บัลลังก์เพชรเนี่ยขาดไปเกือบปอนด์เลย ส่วนคู่ชกครับชัยพลเนี่ยมา หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ลด ศูนย์จุดห้า ลดแล้วเหลือประมาณ หนึ่งร้อยสี่จุดแปด ครับน้ำหนักหายไป ศูนย์จุดสอง คู่นี้เท่ากับว่า ชัยพลเนี่ยได้น้ำหนักประมาณปอนด์กับอีกจุดเจ็ดนะถ้าตีเลขกลมๆเนี่ยได้น้ำหนักปอนด์กับจุดเจ็ดเกือบสองปอนด์อะ น้ำหนักปล่อยๆใหญ่กว่าอีกต้นๆฝีมือความเป็นมวยบัลลังก์เพชรดีกว่าแน่แต่ลูกเสียสีลูกปะทะท้ายๆต้องดูว่าโดนต่อโดนครับแรงปะทะแรงเสียสีบวกกับเวทน้ำหนัก วันนี้ดูว่าเจ้าบัลลังก์เพชรจะต้านได้แค่ไหน คู่นี้ความเป็นมวยบัลลังก์เพชรน่าจะไปก่อนนะต้นๆแต่ต้องดูว่าไปก่อนแล้วเตะแล้วชัยพลยุบไหมเตะแล้วสะเทือนหรือเปล่าถ้าเตะแล้วไม่สะเทือนผมบอกเลยว่าวันนี้ถ้าชัยพลถึงตัวเมื่อไหร่เนี่ยเสียสีปะทะกันไปแล้วไม่น่าจะต้านอยู่นะเพราะว่าทั้งได้น้ำหนักทั้งน้ำหนักไปปล่อยก็ใหญ่กว่าเสียเปรียบแค่ช่วงชกครับวันนี้ดูหนากว่าชัดเจนเลย วันนี้เลทเปิดอยู่ที่บัลลังก์เพชรประมาณ สิบเอ็ดแปด ออกชอบเป็นมวยรองนะครับผมชอบไปที่ชัยพลครับลุ้นท้ายๆเสียสีไปแล้ววันนี้ดีกว่าครับจะชนะบัลลังก์เพชรเปิ้ลนคร คู่ที่สองครับชลันดาบรันสารคามครับพบกับเพชรช่องจอมบอลมหาชัยเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหก ฝ่ายแดงครับโจ้ชลันดาบรันสารคามหรือว่าเพชรห้วยพึ่งดาบรันสารคามเดิมครับตัวนี้ก็จากกาฬสินธุ์นะครับซ้อมอยู่ที่ดาบรันสารคามยี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร พื้นเพเป็นมวยขวาประเภทเข่าครับเดินปั้มเดินเสียบเดินค้ำครับประเภทแข็งแกร่งแข็งแรงวงในเหนียวหนึบครับระยะประชิดมีศอกอันตรายแพ้หนึ่งอำนาจอึ่งอุบลที่รังสิตแพ้ลูกกอกเพชรสิทธิ์บิ๊กแก๊สคนรักปทุมที่รังสิตชนะเพชรภูเขียวหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิที่เวทีมวยรังสิตยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาล่าสุดได้นับแปดนะครับก็เลยต่อยง่าย คู่ชกเพชรช่องจอมบอลมหาชัยหรือว่าก้องมงคลปออ่าวทะเลบางเสร่เดิมครับจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่วอวังพรมครับ ยี่สิบสองปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยขวาฝีมือครับ มีทุกลูกหมัดหนักศอกคมวงในก็เหนียวเหมือนกันแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกการผ่านมวยก็ดี ช่วงนี้ก็เพิ่งแจ้งเกิดได้ไฟล่าสุดนะครับฟอร์มหลังก็แพ้มาหลายไฟเหมือนกันทั้งคู่ครับแล้วก็แจ้งเกิดได้เหมือนกันเลย เพชรช่องจอมเนี่ยมีแพ้นอกยกสามเป็นนายาหนงบางทรายที่ตุปะเตมีครับ แพ้เพชรพฤหัส ศิษย์นายกทวีพงศ์ครับที่สุรินทร์ครับล่าสุดมาแจ้งเกิดชนะคะแนนเจ้าหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลได้ครับที่เวทีมวยรังสิต เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วพื้นเพเข่าชนเข่าครับถ้าพูดถึงความหลากหลายเนี่ยผมดูว่าเจ้าเพชรช่องจอมเนี่ยจะหลากหลายครบเครื่องกว่านะต้นๆมีลูกเตะต่อยรุนแรงมีหมัดอันตรายครับหนักแรงทุกลูกส่วนวงในก็ไม่เป็นรองหรอกพื้นเพของเป็นมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่ด้วย ไปดูน้ำหนักสอบเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบหกฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด ครับน้ำหนักปล่อยๆประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด กิโล ส่วนเจ้าเพชรช่องจอมครับเมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบหกเท่าพิกัดน้ำหนักปล่อยๆประมาณห้าสิบแปดกิโลกระแสเรทราคาเนี่ยเปิดอยู่ที่ชลันดาบรันสารคามเนี่ยเป็นต่อในราคาเสมอคู่นี้อยู่ที่สภาพร่างกายแรงปลายวงในอย่างเดียว เพราะว่าพื้นเพเป็นมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่ฟอร์มหลังเนี่ยสามไฟต์เนี่ยแพ้สองชนะหนึ่งแล้วก็เป็นไฟต์ที่แจ้งเกิดด้วยกันทั้งคู่เลยชลันเนี่ยเคยแพ้หนึ่งอำนาจนะส่วนเจ้า เพชรช่องจอมเนี่ยล่าสุดชนะหนึ่งอำนาจมา คู่นี้เนี่ยผมชอบที่เจ้าเพชรช่องจอมบอลมหาชัยนะผมมองว่าหลากหลายครบเครื่องกว่านะครับตีนนอกเนี่ยลุ้นก่อนได้ส่วนวงในก็ต้องไปลุ้นเข่ากันอีกทีเพราะพื้นเพเป็นมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่ ต้นๆเนี่ยน่าลงทุนลองไปที่เจ้าเพชรช่องจอมครับวันนี้จะชนะชลันดาบรันสารคาม คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับคู่นี้แก้มือล้างตากันนะครับมังกรเพชรสายมูลสนุกเกอร์พบกับเจ้าสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมครับเวทพิกัดหนึ่งร้อย เก้าต่อหนึ่งร้อยสิบปอนด์ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อนครับมังกรเพชรสายมูลสนุกเกอร์ปอมวลชัยแล้วก็ดาบรันสารคามเดินนั่นนะครับสจโอเล่ยโสธรตัวนี้ก็ เจ้ามังกรเพชรตัวนี้จากยโสนะครับซ้อมอยู่ที่จังหวัดยโสธรอยู่ที่สายมูลนะครับสายมูลสนุกเกอร์ พื้นเพก็เป็นมวยประเภทซ้ายฝีมือแหละครับยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร เตะซ้ายต่อยซ้ายครับซ้ายทั้งแถบครับหลักเหลี่ยมฝีมือความเป็นมวยดีครับตีนอกเนี่ยจัดจ้านเลย จัดจ้านอาวุธมวยเนี่ยดูซ้ายจัดจ้านเลยตีนอกแล้วก็มีศอกอันตรายด้วย แพ้เพชรปีชาสอการไฟฟ้าที่อุบลแพ้จิ๊กซอนายกสร้อยเทศบาลเวียงยองลำพูนที่รังสิตชนะสั่งฟ้านอนวัดยิมครับที่เวทีมวยรังสิตครับยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา คู่ชกครับสั่งฟ้านอนวัดยิมครับหรือว่าชอวสันต์ผิววายโยตัวเดียวกันครับจากจังหวัดโคราชนะครับตัวนี้ก็ซ้อมอยู่ที่นอนวัดยิมนะครับยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ ขวาครับจังหวะฝีมือเหมือนกันประเภทจัดจ้านหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีช่วงนี้สามยกไปก่อนคู่ชกตลอดแล้วก็มาพลิกแพ้ท้ายๆตลอดเลย อยู่ที่แรงปลายครับสั่งฟ้า พลิกแพ้กระดูกเหล็กออัจฉริยะที่ราชดำเนินพลิกแล้วก็มาพลิกแพ้กระดูกเหล็กที่รังสิตอีกครั้งครับแล้วก็มาแพ้คู่ชกในวันนี้นะครับ มังกรเพชรไซมูลสนุกเกอร์ที่รังสิตยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา คู่นี้ น้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงในค่อนข้างที่จะมาเยอะพอสมควรครับเมื่อเช้าในลดไป ประมาณสองปอนด์กว่าเลยนะ ฝ่ายแดงในลดน้ำหนักเยอะนะครับเมื่อเช้า เวทร้อยเก้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง เลยนะครับลดไปประมาณสองปอนด์กับอีกจุดสอง คู่ชกเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบจุดหก ครับลด ศูนย์จุดหก ก็ลดได้ไม่มีปัญหานะครับ คู่นี้ฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์เพราะว่าเคยชนะมา เลทเปิดอยู่ที่มังกรเพชรเป็นต่อในราคา ห้าสี่ คือคู่นี้เนี่ยประกบกันมาเนี่ยผมชอบมังกรเพชรดูไฟล่าสุดต่อยดี ก็ต่อยดีชนะเยอะด้วยแต่ว่าราคาบรรยากาศไม่ค่อยไปเฉยๆนะครับไฟล่าสุดคือต่อยดีมากสามยกคู่ขี้สูสียกสามเนี่ยโอ้โหหักเหลี่ยมล้มหัวทิ่มหัวตำหมดเจ้าสั่งฟ้าดูไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยยกสี่ยกสามยกสี่เนี่ยโดนเยอะ หักล้มเสียเหลี่ยมเสียทรงไปเรื่อยแต่ว่าบรรยากาศราคาหน้าเสือสภาพแวดล้อมวันนั้นเนี่ยโอ้โหราคารอเจ้าสั่งฟ้ามากรอแล้วทำไม่ได้อะ หมดสี่ยกราคากลับมาชิงดำเฉยตามสายตาวันนั้นดูดูเจ้ามังกรเพชรชนะเยอะ แล้วก็กรรมการก็ดีนะกรรมการในชูให้ทางด้านเจ้า มังกรเพชรชนะมาวันนั้นหมดยกราคาต่ออยู่ประมาณ สามสี่ ช่วงตัวมั้ง มื้อนี้ลดเยอะหน่อยครับแต่ต้นๆก็น่าจะดีกว่าแหละคู่นี้สามยกคู่ขี้สูสีของเดิมๆไปปลายเจ้าสั่งฟ้าก็ไม่เท่าไหร่ วันนี้ลดเยอะจริงครับเจ้ามังกรเพชรแต่ดูว่าลดได้นะแต่ดูว่าลดได้น้ำหนักปล่อยๆก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเดิมทีเจ้ามังกรเพชรก็ต่อยอยู่เวทประมาณนี้แหละครับร้อยแปด ร้อยเก้า ประกบกันตอนแรกในคู่นี้ร้อยแปดกับร้อยเก้านะแต่ว่าขยับน้ำหนักมาเป็นร้อยเก้ากับร้อยสิบ ก็ดูว่าน่าจะฟื้นครับตอนเย็นเดี๋ยวรอรูเลทราคาอีกทีถ้าเลท คู่นี้เนี่ยไหลข้ามไปเสมอเจ้าสั่งฟ้าหรือว่ายันเสมอเจ้ามังกรเพชรคู่นี้ก็ต้องเล่นระวังสักนิดหนึ่งแต่ถ้าเลทยังอยู่ห้าสี่สามสองอยู่ที่มังกรเพชรคู่นี้ก็ดูน่าเล่นครับล่าสุดชนะเยอะถ้าพูดถึงอาวุธทรงมวย คืออาวุธมวยชนะชัดเจนอะแต่ว่าวันนั้นบรรยากาศราคาคู่ขี้สูสีอย่างเดียว วันนี้ออกไปที่มังกรเพชรครับลดเยอะหน่อยแต่ว่าดีกว่าครับจะย้ำแค้นเอาชนะสั่งฟ้านอนวัดยิมได้ คู่ที่สี่คู่เอกครับคู่นี้แก้มือล้างตากันอีกครั้งครับ นิโรธแกงกะลูมวยไทยพบกับเจ้าเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่ร้อยสิบเก้าไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงนะครับ นิโรธสอบุญมีฤทธิ์ครับไฟเตอร์มวยไทยวันนี้ใช้แกงกะลูมวยไทยนะครับเพราะว่าไปซ้อมอยู่แกงกะลูมวยไทยมวยจากพัทลุงครับซ้อมแกงกะลูมวยไทยยี่สิบปีครับร้อย หกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับเป็นมวยขวามวยเข่าเปิดเกมเดินบู๊เดินชนประเภทท้าดวลชวนแรกเชิงไม่สนชนลูกเดียวครับ สามไฟหลังสุดมี แพ้เจริญยศบุรณามวยไทยที่รังสิตแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินที่สุราษฎร์ แพ้ปืนใหญ่พอหลักบุญที่รังสิตครับสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาคู่ชกเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่าเพชรเจริญวิทย์ จากสารคามครับซ้อมอยู่ที่ ไฟนี้ไม่แน่ใจนะตามที่สอบถามมา ทำไมไฟนี้ถึงกลับไปซ้อมที่เดิมนะเจ้าเพชรสองแสง ไฟนี้กลับไปซ้อมอยู่ที่เพชรเจริญวิทย์แล้วครับแล้วก็ขึ้นมาน่าจะขึ้นมาทำน้ำหนักที่เพชรยินดี ก็กลับไปซ้อมที่ค่ายเก่านะครับ สิบเก้า ปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือประเภทเตะตั้งขวางคาหลักเหลี่ยมความเป็นมวยประเภท ไอ คิว สมองมวยดีมาก สามไฟหลังสุดครับมีแพ้เพชรกาก้าโชติบางแสนที่ราชดำเนิน ชนะเพชรกาก้าโชติบางแสนที่รังสิตล่าสุดมาแพ้คะแนนเจ้าเจริญเงินบูรณามวยไทยที่รังสิตสี่มิถุนายนที่ผ่านมา อาวุธมวยทรงมวยดีกว่าเยอะวันนั้นพลาดโดนนับอย่างเดียว เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่นี้เคยใช้บริการกันมาสองครั้งเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักสอบกันก่อนฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ น้ำเงินมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด ครับกระแสเรทราคาล่าสุดตอนนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเป็นต่อประมาณสิบเก้า ครั้งแรกเจอกันที่เวทีมวยราชดำเนิน เป็นทางด้านเจ้านิโรธส.บุญมีฤทธิ์ชนะคะแนนมาแบบชูสวน แบบชูสวนเลยครับอาวุธมวยแพ้เจ้าเพชรสองแสงแบบก็วันนั้นก็ดูแพ้เพชรสองแสงอะราคาหมดยกห้าไหลต่อไหลเล่นเพชรสองแสงด้วยแต่ว่ากรรมการชูสวนให้ลูกขยันเจ้านิโรธ ลาก็ล่าสุดเนี่ยมาแก้มือกันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับเป็นทางด้านเจ้าเพชรสองแสงในกดน็อกในยกที่สี่นะครับแก้มือล้างตาได้ช่วงเดือนมกราคมปีที่แล้ว กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งครับวันนี้ขยับเวทขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าสมัยก่อนต่อยกันอยู่ประมาณร้อย อ่าเวทประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้านะวันนี้มาเจอกันหนึ่งร้อยสิบเก้าถือว่าเป็นเวทใหญ่เลย คู่นี้ถ้าพูดถึง ไอ คิว สมองมวยฝีมือความเป็นมวยเนี่ยเพชรสองแสงก็ดีกว่าเยอะเลยครับ ไม่พลาดอย่างเดียววันนี้ผมมองว่าจะมาเดินจับมาเดินตีเข่า เจ้าเพชรสองแสงวันนี้ผมก็ดูว่าเหนื่อยอ่ะวันนี้ผมชอบไปที่เพชรสองแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้ดูแก้มือล้างตาได้ ก็เลทเปิดประมาณสิบเก้าดูหน้าต่อครับสามยกไปก่อนหลายกิโลครับวันนี้วงในตั้งโต้สู้ดีๆขยันออกขยันทำอย่าหนีเยอะผมมองว่าวันนี้ม้วนเดียวจบคือแก้มือล้างตาได้แบบสวยๆเลยวันนี้ ก็จะชนะเจ้านิโรธแกงกะลูมวยไทยครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปว่านักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการครับสามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่ เพชรจ้องจอมบอลมหาชัยครับจะชนะชลันดาบลันสารคามคู่นี้เข่าชนเข่าชลันตัวนี้เข่าล้วนๆครับเปิดเกมเดินบู๊เดินชนมีแต่พละกำลังครับถ้าพูดถึงเพชรช่องจอมเนี่ยตีนอกมีหมัดมีเตะเตะขาเจาะยางมีหมัดต่อยแม่นต่อยคมครับคือลุ้นก่อนได้อะวงในผมก็ดูว่าไม่เป็นรองคู่นี้ออกไปที่เพชรช่องจอมบอลมหาชัยครับอาวุธดูหลากหลายครบเครื่องกว่านะครับจะชนะเจ้าชลันดาบลันสารคามเป็นมวยชอบสามดาวประจำรายการห้าดาววันนี้ผมชอบที่เพชรส่องแสงนะเพชรส่องแสงเพชรยินดีคาเดมี่ไฟนี้กลับไปซ้อมที่เดิมกลับไปซ้อมที่เพชรเจริญวิทย์ผมดูว่าช่วงนี้ช่วงที่มาอยู่เพชรยินดีเนี่ยผมไม่รู้เป็นไงนะหรือว่าความคิดผมคนเดียวก็ไม่รู้นะผมดูว่าไปปลายเนี่ยไม่ค่อยดีนะตั้งแต่มาอยู่เพชรยินดีเนี่ย เหมือนไปปลายเนี่ยไม่ค่อยขยันออก ความเป็นมวยดีฝีมือดีแต่ว่าไฟที่แพ้มาบ่อยๆก็คือไปปลายครับมียุบมีแผ่วตลอด แต่ไฟที่ต่อยกับเพชรกาก้าก็ต่อยดีนะล่าสุดก็ต่อยดีวันนั้นพลาดโดนนับอย่างเดียวคือคู่นี้ฝีมือความเป็นมวยเนี่ยเพชรสองแสงยังไงก็ไปก่อนครับนิโรธจะมาเดินตีเข่าจะมาเดินจับปั้มตีกว่าจะเข้าถึงตัววันนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อย ไปก่อนหลายกิโลครับสิบเก้าเนี่ยน่าต่อมากๆคือคู่นี้ราคาไหลแน่นอน จะชนะทางด้านนิโรธแกงกะลูมวยไทยครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยสรุปผมชอบสี่คู่ในรายการคู่แรกออกไปที่ชัยพลดาบรันสารคามวันนี้ได้เปรียบน้ำหนักครับคู่สองชอบไปที่เพชรช่องจอมบอลมหาชัยคู่สามชอบไปที่เจ้ามังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ขับคู่ที่สี่ไปที่เพชรสองแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก